เด้อจะตอนนี้อยู่ที่หัวหินจ้ะเอาถ้าหากใครไม่ได้มาก็ชมคลิปนี้ได้จา้าเจยวหัวหินด้วยกันจา้าเพิ่งมาวันแรกจก้ะโอเคถอตั้นๆัแล้วเกีเ่ยวทะเลด้วยจ้า ลูกสาวคนสวยก็ <c oughs> กมาเทีย่ยวทะเแม่กับลูกผู้ยดยงาม้าลูกกับน้องตอนนี้อยู่หัวหินจ้าตอนนี้อยู่หัวหินนะคะพาทุกคนมาเที่ยวทะเลจ้าหัวหินงามบ่จางงามบ่สวัสดีจ้าเที่ยวทะเลด้จ้าหมุนไปด้านไหน <c oughs> <c oughs> ด้านนี้ล่ะ โอ้หวนเร็วเป็นไปมาเที่ยวทะเลตอนนี้อยู่ที่หัวหินนะคะมาจับดอกสาวคนสวยจ้าทะเล, <c oughs> าลงามงามใจอยู่หัวหินเป็นหอดบา่านเฮาอยู่แต่ว่าจะอยู่วันนี้สิบวันนะคะเดี๋ยวมุเจ้าเบิ้งจนเบื่อคนละจ้ะ โ <Okay. S 2> อเคอาเดจ้ามาเที่ยวทะเลจ้าวันนี้มาหัวหินค่ะห <Okay. S 2> อยกระดีใจนะขหอยกระยูกไกยูการสินแต่ตอนนี้มาหัวหิน like? นี่ค่อนขยสุกจ้ะเพราะว่าอยู่ที่นี่อพอบ่เคยเห็นมันกแะแลตื่นเต้นสิงไงที่มันใหม่ๆนี่ลจา้ะชีวิตยายามหาสิ่งที่ <A drink? S 2> แบบ <No. S 2> ตัวเองชอบ ถาไม่ชอบไหมให้อยู่ได้เลยไหมแต่พ่ได้ดอกจ้ะบางครั้งวางเท้าได้จ้ะที่โอกาสก็มาเที่ยวมาเล่นอะไอยู่แล้วจิตของเราก็แต่นี่ห่วยนม่น้องเนาะมีโอกาสเราก็มาเทีาา่ยวจันทิเดเาียวเหรอฮะอันเดี๋ยวถ้าเดินเนร้วจ้ะพ่อวา เดินเล่นอยู่ทะเลอยากให้เห็นมุมสวยตอนนี้จะเป็นวิวบรรยากาศน้ำก็ล้านสิบขึ้นจ้ะตอนนี้น้ำขึ้นไอตอนนี้เป็นเดือนเมษาน้ำก็จะลดพ้นหลายอย่จ้ะเป็นอย่างไงจ้ะอันนี้ก็คือวิวทะเลอยู่ที่หัวเห็นจ้ะตอนนี้มาเที่ยวหัวเห็นงามด้วยจ้ะสวยงามมากมาก เราลงไปเรื่อยหรือเปล่าไม่หรค่ะเดินไปดูไปเรื่อยหลายหลายคนจ้ะเป็นวิวที่สวยงามอีกแล้ะจ้ะผู้ชอบมากจ้ะโอเคจ้าเยวจะพาเดินชมรอบๆไปทางโู้นอีกนะคะอันนี้ตอนํำเวลาคำเวลาสิบ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะตอนนี้าว่าระยะนี้ตอนนี้อยู่ที่นี่เดือเนเมษาสวัสดีเดอ้อเจ้าเจ้าตอนนี้อยู่ที่หัวเห็นนะคะอยู่ที่หัวเห็นประจวบคิริขัน์มาเที่ยวจ้าวันนี้มาเที่ยวเดี๋ยวจะพาเดินชมไปรอบๆนะคะเดินชมวิววิวนาจ้าว่าอยู่ที่นี่บ้านเมืองเนเป็นแบบไหนยังไง งามจ่างามงามจะพาไปดูรอ,อบๆไอ้บรรยากาศอันบรรยากาศอยู่ไอ้ที่หอยหินที่ว่าเป็นหินไม่ใช่หินหิน้ยหอยเล็กหอยเล็กเบื้องจามือจ้าเบื้องอันหอยหน่อยดิจ่ะ หอยพึ่งจะโตนี่ไงแต่มันเป็นหอยนะเนี่ยหอยคิดว่าเป็นก้อนหินหอยจะเบิงเบิงหอยอันน้อย <S <S แต่ย้อนเราเห็นดีหวันเราจะเดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะคะพึ่งว,วที่ถัดไปบรรยากาศโอ้ สวยจัจ่ะวิวทะเลงามสวยอันอีกสักภาพก็จะขึ้นไปด้านบนค่ะค่ะทาอาหารตอนนี้มาเก็บภาพวิวบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมนะคะ เด้อจะ้ะผู้ใดมีโอกาสมาเที่ยวจ้ะยู่หัวเห็นนี่น้าเที่ยวนาเที่ยวมากมากส่วนมากก็ชาวชาวต่างชาติาเห็นเด็กส่วนมากก็ชาวต่างชาติมาเที่ยวที่นี่นะคะบรรยากาศเมือนี้เป็นใจจ่าสุดยอดสวยงาม โน่ฝั่งโน้นกำลังจะเปิดไปถ้าช่วงนานีดีจ้ะเป็นยังคือว่าดีน้ำลดจ้ะปกติน้ำไม่ลดเลยน้ำก็สิเป็นมาเต็มยุดเกาะนึงจ้ะแต่ช่วงนี้อากาศสุดยอดกำลังจะเปิดไปฝั่งโน้นนู้นอยู่บรรยากาศ ลงหลอกลุงแรล้งเห็นจะ้ะเป็นยังไงจ้ะวิวอยู่ที่เห็นจ้ะไปละบสื่อสอนวิวมาดูไอ้เห็นลง หากผู้ใดสิมาช่วงนี้เลยจ้ะตอนแรกตามานี่แหละจ้ะตอนนี้เป็นเดือนเมษาเดือนเมษา,น,ามน้ำในสีสดลงตรงจุดนี้จะสวยตรงจุดนี้สวยงามมากตรงจุดที่หัวเห็นตรงจุดนี้นะคะถ้าไม่ใช่เดือนนี้มันจะไม่สวยนะมันจะมีน้ำขึ้นไปเยอะจ้ะเอ้าถ่าย ปลาเมือกกรมีขายได้จ้ปะปลาเมือกขายจังไหนจ้มมามตัวละครสามตัวลอยก็เอาเอ้เอาเอาหนึ่งร้เอามันเยอะเอหรอมเ,รอม,อเมือกเป็นตาแซ่บตาแซ่บจ้ะปลาเมือกกรมี่เยอะนี่ตัวปลาเมือกสดๆ,สดๆสดเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ ทะเลมันก็เลยสวดบ้านเฮาบอสดขึ้นนีเด้แน่จ้ะขายหมดนี้ก็กลับใช่ไหมดึงไงโอ้เดี๋ยวก็หมดแล้วปลาเมือกปิ้งเด้อจ้ปะปลาเมือกปิง้งยากไนหะม,มครับผมว่าฮะยากอะไม่หมดเหรออะมันเหลือไม่เยอะอ๋อนนะั้น <c oughs> มันจะขึ้นอีกเดือนเรามันจะลงช่วงเย็นทำไมไม่มันเป็นเดือนเดือนนี้ใช่ไหมนะข้างหลับข้างแหลมยังข้างแหลมเออมันเดือน เพราะว่าช่วงหนึ่งมาน้ำมันต <จะ S 1> อนตอนวลับไปหลับมากันดูไม่ถ้าถ้าช่วงเดือนนี้ปลาหมึกจ่าแสบี๋ยวก็กจะกินให้หมุเจาเบิร์กน้ำจิ้มก็แสบจ่ะอยู่ที่หัวหินหินอะไจ่ะอืมหืมแสบจ่ะ ก็มันแสบธรรมดาก็มึกกับบลอกเชมปลาเมึกใหม่ๆสดๆน,นะคะแสบบอี๋้มล่องยองอยูอ่พอเะเถอะพุ่นจ้ะรานเคนพอ,อ,อ,อข้าเบ้าดีดีจ้ะขา้าพข้าคุ่นเหรอ พ่อข่ากะว่าม <s> ้วนดีจ้าเป็นยังไงจ๊ะแต่ข้ามู่เจามาเทียวอยู่ทะเลตรงหัวเห็นนะจ๊ะตอนนี้ทะเลอยู่ที่หัวหินที่สวยงดงามคือดูวิวด้านหลังจ้ะจะให้ดูวิวบนที่หัวหินจ้ะตอนนี้ ทำจังไนแอยแลแหละจ้ะดูบ,บรรยากาศสุดยอดเดี๋ยวจะให้ดูว่าด้านข้างหน้าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวกลับของเต๋เบิง้งค่ะกลับกล้องตรงไหน,นล่ะเอากลับกล้องไม่ได้กลับกล้องตรงไหน,น เป็นอย่างไรจ้ะ,ะบ,บิ้วที่เราถ่ายุ่นเขาเตะฟุดบอานี่ชาวเร่มันก็เป็นตลงไหลได้จ้ะที่หัว,วเห็นเมืองจ้ะบรรยากาศสุดยอดมากๆเลยจ้ะ เอาเอินเอ้นบ่าเมืองสวรรค์บนบินสวรรค์บนบินสำหรับคนที่ชอบทะเลนะสำหรับไปตาม่าชอบชอบแต่ชอบ,ชอบนี่คือสวรรค์บนบิบนอ,อ,อันเมื่นี้กัมากครับ ผูกสาวคนสวยทุกคนเบิ่งทุกคนมาเยอะแยะจ้ะอ๋อเดี๋ยวพาไวิดีโอใกล้ๆกันเดี๋ยวตอนไหนมากก็นี่แหละจ้ะ ชมคลิปของคุณปาลีนะจ๊ะเดี๋ยวจะชมนี่เจ๊จ๊าเจอกัน ติดหน้านะจ้ามีอะไรดีๆคุณละปาลีก็้วพาไปดูให้เจ้าทำอะไรกันคุณอะจ้าพา่นเห็ดอยียงกันก็ไม่รู้เป็นลองเข่งบ่หอ๋อ ไปแล้วไปเราเดินขึ้นไปไหมโอ้ยมาเหมือนกันนี่มาอยู่ที่ที่หัวเห็นมาก็ูโหไอ้จเจ๊ดไปค่ำนะคะที่หัวเห็นจะเป็นยังไงจ๊ะวันนี้มา,าเก็บภาพเจ้ากับเจ้าค่าที่ทุกคนได้ชมด้วยกันเหตุนี้ ไอแมนบานเท่ากับเอิญแห่กันร้อดช่าไอ้ประเทศเพื่อนบานเท่านะไรต่างฝันโมดูเรื่องแบบจังจะเป็นเหตุอย่างอบานเข้ากับเอิญแห่กันร้อน อินโดบอกเปนเดินแเจ้ากัสีม่วพ่อกระจอะไรค่ะเจ้ากัสีม่วนพอกระเจ้ะอินโดบอกเปนดินต้นต้นกะทยขึ้นกัน I को थाई เหมือนกัน to เรา Hare Hare ชาวอินดูคนเราจ้ะที่เพื่อนบ้านคนลองที่จ้ะก็เส้นทางเดินจะเดินทางเดินลงไปหัวหินนะคะตรงจุดนี้เรว่างข้างเดินก็จะพิจารณาอาหารการกินแล้วจ้ะ สะดวกสบายมากงนนะคะอยู่ที่ส้อยนี้จ้ะหากจุลงเรียมบ,บ่อกไก่เป็นไรแล้วจ้ะเอจ้า <c oughs> ทุกคนก็นลงมาหลาจ้ะมัน <c oughs> เดินลงไปตรงนั้นไม่ได้หรอก <c oughs> เดี๋ยวเราเดินไปอบ <c oughs> อบหัวเห็นเด้อจ้ะไม่กลัวเหรอไม่กลัว ตอนนี้อยู่หัวหินาไหครับที่ถ่ายรูปได้ไหมครับมาเที่ยวจ้ะเป็นยังไงจ้ะหัวหินตอนนี้น้ำลงมากๆก็เลยมาเที่ยวตอนแรกจะพึ่งมาหอดจ้ะพี่จ้ะออเราเดินไปตรงไหน แม่ก็อยากเดินเลาะเดินได้หรือเปล่าลรองเท้าต oh <my> ามาชมจ้ะตอนนี้น้ำน้ำล่ม oh <my> <c oughs> เอาเดินไปหน้าล่ะ <c oughs> เดินไปตรงจุดนู้นดีกว่า ลงไปได้หรือเปล่าล่ะ <Okay. S 1> <Okay. S 2> เป็นยังไงจ้ะตามูมจ้อมาเบิงนี่แล้วจ้ะหัวเห็นด้วยจ้ะตอนนี้อยู่หัวเห็นถึงพอดีจ้ะถึงพอดีตอนแรกก็เลยลงมาเดินชมก่อนตอนนี้น้ำลดจ้ะน้ำลด เาดูวิวไปรอบๆสูกปะดูวิวโอ้โหสวยสวยจ้ะตอนนี้อยู่หัวเห็นน้ำรถพอดีจ้ะน้ำรถพอดี กะเลยยงางมาเห่นมาช่มจ้ะนี่มาดูเป็นหอยหอยติดน้องชมซื้ออีเลยเด้จ้ะหัวเห็นเป็นถิ่นมีหอยบรรยากาศสุดยอดจ้ะตอนนี้นะอีกสักตอนเช้าน้ำจะขึ้นโค น้ำน้ำจะโดนข้อไหมสุดยอดถ่ายวิวจ้ะ